มึงว่าถ้าเกิดกูเอาลง YouTube ไอ้พวกที่แบบว่าด่าพ่อล่อแม่เมื่อกี้นี่มัน มันได้ปะวะ
ได้ ได้ได้ได้
กูว่าไม่ได้วะ
ได้แต่มึงต้องขึ้นคำเตือน
เขาด่ากัน
ไม่ได้
เขาด่ากันตอนไหนวะไม่เห็นด่า
โอ้โห
เออ
บ้านพ่อบ้านแม่อะไรของพวกมึงอะไอ้เหี้ยทั้งนั้นแหละอุ้ย
กูไม่เคยพูดว่ามึงมึงอย่ามาทำอย่างนิสัยอย่างนี้นะ
ไอออม
ไอ้ไอ้ดิไม่เคยพูดไงใช่
ไอออมอะ ไอออมไอ้กี้อะแต่ละตัวไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยเลิกดิ
คำสบถไอ้สัตว์
อย่าค้างนะอย่าค้างนานไม่มีก็อย่าค้างนานขอร้อง อุ้ยคุย อุ้ยกูพูดหยาบเฉยอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเราก็บอกคนอื่นนะอืมพูดไม่ดีพูดคำหยาบคาย จำความสีสวย
สีสวยๆของเธอ
ๆไม่มีกระจั่วกี้
มันกดไปแล้วแต่มันไม่ไป
สวย ไอ้เหี้ยก็ไปแล้วทำไมไม่ไป
วนรอบเดียว
แม่งเอ้ยบุญมือกูไปเลยห้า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 
ก็มันกำลังหัวเราะมึงอยู่อะ
หัวเราะกับชีวิตมึงอะ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยจะ เป็นเพื่อนกันจริงวะเป็นเป็นเพื่อนกันจริงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเพื่อนกันจริงวะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยดิ่งไอ้สัตว์
ก็ไอ้ที่คนอื่นเขามีการเล่นมึงก็ต้องมีการเล่นไปสู้คนอื่นเขาสิไม่ชอบไง
ไม่ชอบ
บอกละโทษทีว่ะที่
จะจะชนะอยู่แล้ว
ไม่ชอบเนี่ย
โอ้โห
มึงทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเว้ย
กูไม่มีการเล่นแล้ว challenge
กู
โอ้
ได้
ก็ไม่มีตาเล่นแล้ว
โห
มึง challenge ได้กูไม่มีการเล่นแล้วจริง
ไอสัตว์พวกเหี้ยนรก นรกแดกกระบาลมึงไอสัตว์มานี่
โอ้โหลึกกูเต็มมือเลยไอ้สัส เรียบร้อยเอาไปดิง
โอ้
แล้วมันคือสีอะไรอ่ะมันคือสีอะไรนะหรือสีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้
เสียอะไรก็ได้แบบเนี้ยลงก็หมุนอีกสักรอบนึงอะไรเงี้ย
เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยดิ่งแดงเต็มไอ้เหลืองเต็ม
มึงอย่ามาโทษกูไม่ใช่การ์ดกูการ์ดกูอยู่ที่ไอ้ไอ้ใครวะจำไม่ได้แล้วแม่งหมุนหลายรอบนี่ไงไอ้การ์ดกูนะ
อืม
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยแต่ละใบ
เฮ้ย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 ระบายไพ่กันใหญ่เลยเฮ้ย
เฮ้ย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 
จอไม่มีสีเหลืองไอ้จอไม่มีสีเหลือง
อืมกูมีแต่กูแค่กูแค่อันนี้
ไอ้จอไม่มีสีเหลืองไอ้จอ
กูก็ไม่มีเหมือนกันนี่
ไม่มีสีเหลือง
ไม่มีใครมี อีกแล้วเหรอไม่มีใครมีสีเหลืองแล้วเหรอ
ไม่มีสีเหลืองไอ้จอไม่มีสีเหลืองไอ้จอไม่มีสีเหลือง
กี้ ไอ้กี้เพื่อนมึงอ่ะเหลือสองใบแล้วนะ
กูไม่มีสีเหลืองกูไม่มีสีเหลืองกูไม่มีสีเหลือง
จอไม่มี ไอ้จอไม่มีสีเหลือง จอไม่มีสีเหลืองจอไม่มีสีเหลืองจอไม่มีสีเหลือง ไอ้จอไม่มีสีเหลือง
ใช่แต่กูมีสีแดง
ไอ้นี่มันมีสีแดง
อันนี้ไม่มีสีแดงทุกคนอันนี้ไม่มีสีแดง
แต่ กี้ไอ้กี้มึงอย่านะอย่าให้ทอมได้นะ
แล้วมึงก็เล่นกันสองคนไงเรียบร้อยจอบชนะเอา
เรียบร้อย เฮ้ยไอ้จอมไม่มีสีแดง
ไอ้ไอ้กี้มีสีแดง
ไอ้กี้ไม่มีสีแดง ไอ้ดิงมีสีแดงอ่ะ
ไม่มี
ไอ้ดิไม่มีสีแดง
ไอ้ดิงไม่มีสีแดง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อ่าเป็นกูสินะเป็นกูสินะ
ไอ้จอม
ไอ้จอบไม่มีสีแดงไอ้จอบมีสีแดง
ใช่ใช่กูไม่มีสีแดงแต่กูได้มาสี่ใบเลยไอ้เหี้ย
ไอ้จอบมีสีแดงไอ้จอบมีสีแดง
มึงนี่กันสองคนนะไอ้สัตว์
ไปเล่นกันสองคนนะ
ไอ้จอบมีสีแดง
ไอ้กี้ไม่มีไอ้ดิ่งไม่มีสีเขียวไอ้ดิ่งไม่มีสีเขียว ไอ้ดิ่งไม่มีสีเขียวทุกคน
ไอ้กี้ด้วย
ไอ้กี้ไม่มีสีเขียว
ไอ้ที่ออกมันจะชนะแล้ว
เรียบร้อยไอออม
อุ้ยคุณกูโน่ลูก
ไอ ไอออมไม่โซโล่ไอออมไม่โซโล่โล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 อะ
เอ้ย
โทษแล้ว
สะดือสะดือ
ไอออมไม่ยอมโซโล่โลโลอะ
ไอ้กี้ไม่มีสีเหลืองไอ้กี้มีสีเขียว
ไอ้กี้มีสีเขียวทุกคน
ไอ้เหี้ยกูมีแต่ฟ้าเหลืองไงสัตว์ฟ้าเหลืองกันเรียก
เอ้ย จบขอโทษ
โอ้ออมมึงเป็นไร <laughs> มึงเป็นไรเนี่ยไอออมไอออมมันสีเหลืองไอออมมันต้องการสีเหลือง ไม่
เออไม่กูกดมั่ว
ไม่เอาไม่เอาไม่ให้เล่นไม่เล่นอยากได้สีแดง
กูไม่มีสีแดงไอ้เจ้า
ไอ้ดิ่งไม่มีสีแดง ใครมีหมุนไหมช่วยช่วยหมุนฝั่งให้หน่อยดิ
สี สีตั้งเยอะ สีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอาสีแดง กูเลยอย่างเต็ง
ๆมึงนี่กันสองคนไหมไอ้สัตว์
ไอ้เอาไม่มีสีแดงไอ้เอาไม่มีสีแดง
ไอออมไม่มีสีฟ้าไอออมไม่มีสีฟ้า
ไอ้ดิ่งเป็นสีดิ
ไม่มีกูบอกไม่มี
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เอามีสีเหลือง
เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สีที่อะไรกับสีนี้วะ
เป็นเหี้ยอะไรกับสีแดง
ไอ้ดิ่งไม่มีสีแดง ไอ้ดิ่งไม่มีสีแดง
เอ้ย
อุ้ย
ให้กูดี
มีสีฟ้ากับสีแดงไอออมมีสีฟ้ากับสีแดง ไอออมมีสีฟ้ากับสีแดงทุกคนแย่แล้ว ไอ้เหี้ยมัวแต่คิดว่าไอ้ไอ้ดิ่งไม่มีสีแดงกูจำไม่ได้แล้วว่าเลขในมือไอออมมีอะไรบ้างไอ้สัส นั่นไงแล้ว
อ่า การ์ดเยอะชอบอยู่แล้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์
เอากลับมาเอากลับมา
โอ้โห
เอากลับมา
สีอะไรออมจำได้เปล่า
เออ ส
สีแดงี สีแดง
สีแดงเหี้ยอะไรอะสีสีอะไรวะไอ้สัตว์กูไม่รู้ดูเลยเหี้ย
ไอ้ออมแต่แต่แต่ไพ่มึงมีสิทธิ์ชนะนะถ้าถ้าไอ้ดิ่งลงสีที่มึงต้องการมาไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วท้ายดิ่งไม่ลงอ่ะ
คือก็ไม่มีสิทธิ์ชนะไอ้เหี้ย
แล้วจะพูดทำไมวะ ไอ้ดิ่งไม่มีสีเขียวไอ้แอลไม่มีสีเขียวนี่หว่า
ไอ้จอไม่มีสีเขียวไอ้จอไม่มีสีเขียวไอ้จอไม่มีสีเขียว
มึงก็ไม่มีสีเขียวเหมือนกันนะเอามาจากกูเมื่อกี้
ออมออมอยากชนะไหมเพื่อน
เอออยากชนะ
เดี๋ยวกูปล่อยผ่านนะ
นี่ทำไมทำเงี้ย
มันมีห้าสองใบสีเหลืองอะลงอีกไอออมลงอีกเออ
เฮ้ย
ไอ้กี้มึงมีบวกสองปะ
ไม่มียังไงไอออมก็มีสีเหลืองบล็อกสองใบอะ
อุ้ยพูดขนาดนี้
ก็มันไพ่กูอะ
เอ้ยต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนสีต้องเปลี่ยนสี
ไม่มีอะกูมึงไม่มีบวกสองจริงเหรอไอ้กี้
ไม่มีไม่มีบวกสองจริง
คอมโบได้แค่นี้ปะเอาไปเปิดได้การ์ด
อุ้ยอย่าให้เอาชนะอย่าให้เอาชนะโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยไปโซโล่
I'm going solo, lo, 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 lo.
โอ้แต่อยากจะชนะไงมึงอะอยากจะชนะดีนะไม่โซโล่เป็นไงล่ะ
เชี่ยเอ้ย
ไม่ยอมโซโล่ แล้วก็ไม่มีสีเหลือง <laughs> เรียบร้อยไม่มีสีเหลือง สีอะไรสีอะไร เอ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเพื่ออะไรวะ
สีเดิมเปลี่ยนสีเดิม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนโดนโดนไอ้จอมไซโคไอ้สัตว์สีสีเหลืองกูสีเหลืองเอ้ยเหี้ย
เขา เขาเป็นสีเหลือง
จอมไซโคกูเหี้ยกูกดสีอื่นไอ้สัส
ไม่ทำไมตาสามมันนานจังวะ
เรียบร้อยไม่โซโล่อีกแล้วไม่โซโล่อีกแล้ว
ไว้
ไม่โซโล่อีกแล้วมันต้องโซโล่โล
I'm going solo, lo, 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 lo.
อุ้ย
เออ
ทำไมกูแย่งลงไม่ได้อะใช่ปะ
ออกมานี่ ออกมานี่
มึงเอาไปมึงก็ไม่ชนะว่ะเพื่อน
ออกมานี่
สีอะไรอ่ะสีอะไรกี้
สีเขียว
สีแดง
สีเขียวไอ้บ่าวถึงสีเขียวใบเดียวครับ
สีอะไรนะกี้
สีอะไรมึงก็เล่นให้ตัวเองชนะดิ
สีเขียวสีเขียว
ไอ้เหี้ยไม่มีใครมีสีเหลืองไอ้สัส
ไม่ จ
เรียบร้อยไม่โซโล่
ไม่พูดโซโล่
ไม่โซโล่
I'm going solo, lo, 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 lo.
เล่นนานๆเกมนี้ต้องเล่นนาน
มันถืออะไรอะมันทิ้งหกไปแล้วอ่ะ
รู้มันเหรอ
ำมันมีสีเหลืองมันมีสีเหลืองไอ้สัสอย่าไปเล่นอย่าอย่าไปเล่นมันนี้อ่ะ เอ้ยมันมีสีเขียว
มันทิ้งเขียวหกไปแล้ว
บนมือมันเออสีเขียว
ๆกูทิ้งมันแล้ว
มันทิ้งเขียวแสดงไม่ สีสีอะไรสักสี
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
อยู่นาน
เป็นสีหน่อยเป็นสีหน่อย
อยู่นานนานมันนาน
กูแย่งลงไม่เป็น
ทนหัวใจ
อืม
สีเดียวกันเลขเดียวกันรูปแบบเดียวกัน
เอา
ไอ้บ่าวถืออะไรวะ
ใครก็ได้ลงเขียวหน่อย
Do it! กูชนะไอ้น้องมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆจ้าจ้าจ้า
ไอ้สัตว์เกมนี้จะจบไวฮะเกิดเรากดโซโล่
Bitch 나는 solo.
ไอ้ดิไม่มีสีมึงเปิดมามึงก็ไม่มีสีเขียวเลยเหรอกูถามจริงไอ้ออมไม่ต้องเล่น โอ้โห
กูมีไพ่ที่ไม่สามารถชนะได้อะ
อืมให้ออมจั่วก่อนทั้งนั้นนะ
มันฟาร์มไพ่อะไรอย่างเงี้ย ดิ่งขอดีๆดิ่งขอดีๆ กูมีแค่นี้แหละกูก็ต้องจั่วได้เหมือนกันเพื่อนเอ้ย โอ้ยใจร้ายวะ
ไม่ต้องเล่น
เอ้ยออมมึงเป็นอะไรกับกูมากปะ
ทำไงได้มึงอยู่ท่าเอ่อถ้าจะไปตะกูอะ ไอ้เนี้ยกูก็ทำอะไรไม่ได้หรอก กูก็ นั่นแหละ เฮ้ยเชี่ย
มีมันมีสามสีอ่ะมันมีสี แต่นี่แน่ๆมันมีสีฟ้าแน่ๆใช่ไหมดิ
มีสีเขียวปะมีสีโอ้โห อร่อยเลยโอ้โห
โอ้โหไอออมโดนไอออมโดน
แล้วทำไมเป็นกูอะแล้วทำไมเป็นกูอะ
ก็ไอ้กี้
กี้เพื่อนรักมากเลยกี้มัน save กูแบบสุดๆอะ
ขอบคุณ
Bye, have a great time.
เฮ้ย ไอดิ่งไอออมมีสีอะไร
กูฟาร์มการ์ดเหมือนเดิมสีกูยังไม่ได้ลงเลยจากมึงอะ
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าสีไอออมอะ
ก็กูได้มาจากมึงอะก็คืนมาไปเลยกูยังไม่ได้ลงสักใบเลย
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้ กดสมองปะทอง
ฟ้าฟ้าเหลืองเขียวมีสลับไพ่มีหมุนอันนึงนั่นนะ
อุ้ยฟ้าเหลืองเขียวว่ะ ต้องเล่นต้องเล่นแดง
อีกแล้ว กี้แล้ว
ไพ่ที่ไม่มีทางชนะ ฟ้าเหลืองเขียวลืมพูด
เรียบร้อยไม่โซโล่ เฮ้ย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 ออกมาอยู่ๆก็พลิกสถานการณ์อะ
Here we go again.
เรียบร้อย
ลืมพูดโดโล
ไม่โซโล่
อยากเล่นนะอยากเล่นอยากเล่นครับ
อืมอยากเล่นจัด
อยู่ได้ เล่นนานๆตานี้ต้องเล่นนานๆโอ้โหไอออมมีเวน
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ฟาร์มฟาร์มไว้ฟาร์มไว้
ชอบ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 
ฟาร์มไว้ฟาร์มไว้ฟาร์มไว้
ชอบพี่มึงมีอะไรไปแกล้งมันปะ
ไม่มีเลย
งั้นเอาไป
<laughs> มันอย่างนั้นมันถามมึงก่อนนะกี้อย่างนั้นมันถามมึงก่อนนะ
กูบอกอะไรให้นะไพ่กูโคตรส้นตีนเลยอะ
เพราะว่า ก็กูถามว่ามีอะไรไปแกล้งมันไหม
ไม่มีกะโหลก นรก
กูชอบคำพูดไอออมจัดเลยไอ้สัตว์นรก ไอ้สัตว์นรก
กูกูบอกอะไรให้นะไอ้แม่ spoil ดีกว่ามันมันมีสิทธิ์ที่ส้นตีนจัดเอาไพ่แบบเนี้ย
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆไอออมไม่มีสีแดง
ใครใครใครอยากชนะบ้างเอาแบบนี้ดีกว่าใครอยากชนะ
เอ้ยเอ้ยไพ่มึงไม่มีทางชนะเหรอ
ใช่ไปกูไม่มีทางชนะมากเลย
ให้มึงโจ๊กสองตัวเหรอไอ้สัตว์
มึงอยากเห็นไพ่กูไหมล่ะดิ่งเดี๋ยวกูจับแลกให้เลยไหมล่ะ
เฮ้ยกูเอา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 ขอขอขอ
เหี้ยให้กูเล่นหน่อยเถอะ
อุ้ยไอออม
พอสีแดงแน่บอ
ไอ้จ๊อบอยากดูมือปะนั่นแหละ
อยากดูมือไหม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอาไปดูซะ
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะอะไรวะ
ไพ่ที่ไม่มีทางชนะกูบอกเลย
อะไรวะไฟโคตรเหี้ยอะไร
มันไม่มีมันไม่มีทางชนะเพื่อน
มันไม่มีทางชนะไฟมึงอะ
เฮ้ยกูอยากเล่นกูอยากเล่นกูอยากเล่นแล้วกูอยากเล่นแล้ว
อุ้ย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 มันแย่งลงกันรัวๆเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หมอ
เรียบร้อย
เนี่ยดิ่งเห็นเห็นไพ่ยัง
เรียบร้อย
เห็นไพ่ยัง
เอ้ย
ไพ่ที่ไม่มีทางชนะ
จ๊อบไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบมันมีไอ้จ๊อบมันมีไพ่สลับ
โอ้ยยังโอ้ไม่เป็นไรหรอกเอา
ไอ้ไม่ใช่สลับไอ้จ๊อบมันมีไพ่ไพ่ไพ่เลือดสี
เฮ้ย
ไพ่เลือด
ไม่เป็นไร
เราเห็นกันเกือบทุกวงแล้วทั้งคนแล้วเอาไปให้มันดูหน่อย
Bye, have a great time.
จะพูดถึงไฟก็เหี้ย
เราเห็นกันทุกคนแล้วเอาไปให้มันดูหน่อย
เรียบร้อยไปโซโล่อีกต่างหาก เอ้าตกมาอยู่กับกูได้ไงวะ
ไพ่ที่ไม่มีทางชนะ
มาอยู่กับกูได้ไงวะเนี่ย
มือมีสามใบเลยจ๊อบ
จริงตอนแรกมันมีสามใบเลย
กูอยากจะร้องไอ้เหี้ย
เล่นไปก็ไม่มีทางชนะไพ่แบบนี้
เหี้ย เหี้ยอย่างเหี้ยเลยโอ้ยใคร
หมดอีกแล้ว
เรียบร้อยไอ้ดิกมีสีเหลืองไอ้ดิกมีสีเหลือง เย้
ไอ้เหี้ยน่าสงสารที่หมายเลยสัตว์หมุนอยู่สาม
คือ คือเล่นไพ่ให้มันเปลืองยังไงก็ไม่มีทางชนะอยู่ดี ไพ่ที่ไม่มีทางชนะ